ฟังก์ชันสุดเจ๋งในรถเทสลาช่วยคนขับรอดชีวิตจากไฟป่าครั้งใหญ่ที่อเมริกา หลายคนก็คงได้เห็นข่าวใหญ่นะครับ เกี่ยวกับไฟป่าที่มันลุกไหม้ครั้งใหญ่นะครับที่เมือง LA แคลิฟอร์เนีย ประเทศอเมริกา ต้องบอกว่ามันเป็นไฟไหม้ครั้งใหญ่ของอเมริกาเลยกินพื้นที่มากกว่า 5,000 เอเคอร์นะครับทำให้คนที่อยู่แถวนั้นต้องอพยพหนีออกมาเลยทีเดียว ซึ่งหนึ่งในคนอพยพนั้นนะครับมีเจ้าของรถเทสลานะครับและเขาได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ในแพลตฟอร์ม X ด้วยนะครับว่าถ้าเขาไม่มีเทสลาคันนี้เขาน่าจะไม่รอดชีวิตจากไฟป่าครั้งนี้นะครับคือนึกภาพนะเวลาไฟมันลุกไหม้นะสิ่งที่ทำให้คนเสียชีวิตนะก็มีเรื่องของความร้อนกับอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของควันไฟนะทำให้ไม่มีอากาศหายใจเลยก็ว่าได้ โดยเจ้าของรถนะเขาก็ขับรถเทสลาออกมานะครับและใช้ฟังก์ชัน 2 อย่าง อย่างแรกเลยก็คือใช้ Full Self Driving Version Hurley นะครับก็ทำให้เขาเนี่ยอพยพออกมาท่ามกลางสถานการณ์ที่โกลาหลได้ และฟังก์ชันที่ 2 คือฟังก์ชัน Bio Weapon Defense Mode นะครับหรือโหมดการกรองอากาศ ซึ่งจะมีใน Tesla modelY ขึ้นมาเป็นต้นไปก็คือจะทำให้ตัวรถเนี่ยดึงอากาศข้างนอกกรองผ่านไส้กรองที่เรียกว่า HEPA นะกรองอากาศได้บริสุทธิ์ถึง 99.97%เลยทีเดียวนับว่าเป็นฟีเจอร์ที่ทำออกมาที่ไม่ใช่เพื่อเป็นของเล่นแต่สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับคิดภาพนะถ้าไม่มีตัวกรองอากาศนะเราสูบควันเข้าไปแล้วอาจจะสำลักควันแล้วก็สลบไปได้นะครับส่วนในประเทศไทยไม่ได้มีไฟป่าแต่มีฝุ่น PM 2.5 แบบนี้ผมก็ใช้ในการกรองฝุ่นเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าในห้องโดยสารเช่นกันครับ